สวัสดียามเช้าอรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้อยู่ที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ ด้านหลังของอาจารย์นี่ก็คืออุทยาน อ่าเรียกว่าอุทยานหลวงปู่ดุลอตุโลวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะท่านผู้ชมด้านหลังนี้ก็จะเป็นการสร้างรูปเคารพขององค์หลวงปู่ดุลอตุโลมหาบูรพาจารย์นะคะที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์ก็มีสิ่งสำคัญอยู่มากมายหลากหลายอย่างเหลือเกินนะคะในอันนี้ก็คือยามเช้า ยามเช้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะคะ เป็นพุทธเมตตานะคะ ศิลปะ อินเดียนะคะ แล้วก็จะเป็นพระพุทธลีลาโยธาประสิทธิ์เนาะ แล้วก็จะเป็นมหาเจดีย์บูรพาจารย์นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นซุ้มนะคะ ซุ้ม เข้าวัดนะคะ ประตูเข้าวัดแล้วก็จะมีต้น ต้นโพที่อยู่ด้านหน้าที่อาจารย์ยโสธรามาไหว้ทุกวันนะคะ ก็คือมาเวียนประทักษิณนะคะ มาสวดอธิษฐานจิต ตั้งสมาธิภาวนาอธิษฐานจิตนะคะ ต้นโพที่ไหนก็ช่างที่มีต้นโพนะคะ ต้นโพก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอของพระพุทธเจ้าเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ และก็ในคัมภีร์นะคะยังได้กล่าวว่าต้นโพก็เปรียบประดุจดังว่าเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะคะ เป็นพระพุทธเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นการสักการะต้นโพการบูชาต้นโพก็นำมาซึ่ง บุญบารมีอันยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ ก็ปรากฏในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเหมือนกันว่าผู้ที่กราบไหว้ต้นโพด้วยความศรัทธาเลื่อมใสนะคะเมื่อ ลาลับจากโลกนี้ไปแล้วก็ไปสู่ในสุคติโลกสวรรค์พรหมโลกนะคะ แล้วก็มาเป็น ใหญ่เป็นโตในโลกมนุษย์นะคะ อย่างมากมายเหลือเกินนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นแม่ชีนะคะทำความสะอาด เราก็จะเห็นเห็นไหมทำความสะอาดเห็นไหมคะ ก็จะมาทำความสะอาดทุกๆวันนะคะ